เฮ้ยเค้กก้อนนั้นมันน่ากินจริงๆเลย อ้าวนี่สวัสดีเจ้ามนุษย์ ฉันเป็นหมีกริซลี่
แตกถังแตก
พวกนายไม่รู้หรอกว่าหมีนั้นไม่สามารถลุกออกไปจากโซฟาสีแดงอันนี้ หมีนั้นมีวิวัฒนาการมาไกล ในช่วงที่หมีกำลังจำศีลนั้น ก็จะมาซุกตัวในบ้านอบอุ่นแบบนี้พร้อมกับมีน้ำผึ้ง อันนี้ ให้กิน ซึ่ง ฉันกินน้ำผึ้งนี้จนเบื่อแล้ว
เวียนหัวอยู่ รู้แล้วแหละ
ฉันต้องการจะกินเค้กอันนั้น
คุณนั่นน่ะ
แล้วฉันจะกินมันยังไง นะ
มีแต่เค้กพอเป่าแล้วเป่าอีก
เนี่ยฉันไม่สามารถ จับ เค้กอันนั้นได้เลย เพราะว่าแขนฉันมันสั่นแล้วก็ติดพุง และฉันก็ยังไม่สามารถลุกไปจากเก้าอี้นี้ ถ้าเป็นคนเหรอ ถ้าเป็นมนุษย์เหรอ ก็เดินไปหยิบ แต่สำหรับหมีเนี่ย พุงมันใหญ่ มันหนัก เดินไม่ได้ ฉันเลยต้อง เฮ้ย ฉันเลยต้อง มันเสร็จแก้ติดเค้กนิดหน่อยคงไม่เป็นไร เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย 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 ไม่กินก็ได้ หลังจาก1 วัน มันไปอยู่อะไรตรงนั้นอุ้ยจะบอกแตกเลย ไม้ นี่ ต้องค่อยๆเกลี่ย สอดใส่ช็อกโกแลต โอ๊ยไม่กินแล้ว ทำไงกับไอ้อันนั้นดิ เฮ้ย นี่ น้ำไม่เตะ เอาไม้มา ไม่ดึงอีกนิด แขนยาวอีกนิด เค้กมันนี่ โอ้โหต้องประคอง มาใกล้ๆ
เพชรมันยิงกันใหญ่แล้ว ดินแดงเดือดเพชรเผชิญหน้ากับกลุ่มวัยรุ่นเพชรยิงกันตุ้มตำตุ้มตำ
อะไร ประทัดเลย
ต้องใจเย็นๆ ใกล้แล้ว อย่า
เอาละเพชรนี่ดู
ไม่ถึงอีกนิด
ประทัดยิงแก๊สน้ำตาไง
เฮ้ย
อะไร ก็คือแม่ตด
อัดคลิปไปแล้ว อีกนิดเดียวมานี่มานี่ อย่าดันแส โอ้โอ้โอ้ โอ้ย ทำไงดีวะ ไม่ได้กินแล้วไม่กินแม่ง เย้ได้กินแล้วเค้กเย้ เย้ โอ้ได้กินแล้วในที่สุดก็ได้กิน เย้ เย้ ได้กินแล้วเย้ เย้ได้กินแล้วในที่สุดในที่สุด เย้ จะมา เย้ เย้จ้าตาดาดาตา บ๊ายบายนะในที่สุดก็ได้กินเค้